สวัสดีครับวันนี้ครับ ผมรองเดี่ยวครับจาก ช่องตาโขนเร็คคอร์ด ก็มีโอกาสนะครับเข้ามาที่คอกควายนะครับของคุณตาเจริญนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ก็มีควายนะครับที่จะ มาเปิดราคานะครับที่คอกของคุณตาเจริญครับ ก็มีอยู่สามสี่แม่ครับ เรามาดูแม่แรกกัน แม่นี้เป็นควายลูก ที่สองครับควายลูกที่สองในท้อง ครับควายลูกที่สองในท้อง ท้องก็ห้าเดือนครับท้องห้าเดือน ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบหก ครับสามห้าสามหกประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ก็บวกลบอย่างละหนึ่งเซนนะร้อยสามห้าร้อยสามหก ประมาณนี้ครับ สวยครับตัวนี้นะควายยังสดๆอยู่เพราะว่าลูกลูกเขา แยกแยกไปแล้วครับ ท้องตอนนี้ท้องกับบิ๊กบุรีรัมย์มีใบมีหลอดครบ ครับผมตัวนี้นะ ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่าง โดยเฉพาะหาง มาดูหางครับ โอ้เป็นพวง หางสวยครับตัวนี้ นี่ครับ หางเป็นพวง ยาวเล็บดี ครับเล็บดีแข้งขาดี ครับ เป็นควายยังสดอยู่ครับแค่ลูกสองนี่นี่ครับหางหางหางผมหางดู ผมผมเดินได้ไม่ไม่รอบนะครับมันเป็นมันเป็นขี้ตมครับมันเป็นขี้ตม ขี้ตมลายครับก็อีท้ายให้เห็นแต่ว่าก็ให้ชัดที่สุดครับ เอา นี่ครับ ท้าย ดีอ่าง ครับสูงก็ร้อยสามสิบหกโดยประมาณ ดูขา นี่ครับดูขา โอ้เล็บดีครับ ก็ท้องก็ห้าเดือนแล้วครับ หน้าตาดีครับอัตลักษณ์ชัดเจน เนี่ยเขาก็โอเคใช้ได้นะครับ ท้องบิ๊กบุรีรัมย์ครับเป็น แชมป์หลายแชมป์แล้วก็ ดีกรีแกรนด์แชมป์หลายๆแชมป์นะครับผมจำไม่ได้ว่ามันมันกี่แชมป์แล้วเพราะว่าบิ๊กบุรีรัมย์นี่เดินสนามตลอด ได้ พ่อพันธุ์ยอดฮิตในปัจจุบันเลยนะครับ บิ๊กบุรีรัมย์บิ๊กบอสเนี่ยนะครับ ได้ ได้แชมป์เยอะนะครับแต่ตอนนี้ท้องบิ๊กบุรีรัมย์ ห้าเดือน สูงร้อยสามสิบหกบวกลบ เปิดไปที่ เก้าหมื่นห้าพัน ครับเก้าสิบห้า ครับลูกสองในท้อง ถ้าใครสนใจก็สามารถ โทรมาที่เบอร์ของคุณตาเจริญนะครับ ผมให้ไว้ใต้คลิป นะครับ ใต้คลิป เบอร์โทรของคุณตานะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ มาต่อรองได้จัดส่งยังไงอยู่ที่ไหน นะครับ เอานะครับนี่ตัวแรก โอเคครับเราไม่ได้จูงเพราะว่ามันมันเป็นขี้ตมครับมันเป็นขี้ตม มันเป็นโคลนเยอะ ครับก็ให้เห็นโดยประมาณนะครับ อยากให้มาดูตัวจริงครับถ้าอยู่อยู่ใกล้ๆแต่ผมรับประกันได้ครับเนี่ย ทุกอย่างหางนี่สวยโดยเฉพาะหางครับดู หางสวยมาก หน้าตาก็สวยนมสีเต้า ไปเป็นตมแล้วไม่ค่อยเห็นนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ เก้าหมื่นเก้าพัน โทรมาสอบถามคุณตาต่อรองกับคุณตา ได้เลย ครับสวย ยังสดยังสาวครับตัวแรก อ่าโอเคครับเราไปดูตัวที่สอง ตัวที่สองครับ อ่าตัวที่สองนี้ สุดยอดของความอ่าง ครับสุดยอดของความอ่าง สวยมาก ครับลูกก็ทับทับตัวนะครับตัวนี้ เพชรภูผาอ๋อจำได้แล้วนะครับทับตัวกับเพชรภูผา รายละเอียดของเพชรภูผาเป็นไงโทรมาสอบถามคุณตาครับ ถ้ามาจริงคุณตาพาไปดูตัวได้เนาะคุณตาเนาะ แถวๆนี้ครับ เพชรภูผาจำได้แล้วครับอ่างลึก สูงร้อยสามสิบเจ็ด สูงมากกว่าตัวแรกนะครับ ลูกก็ก็เยอะกว่าตัวแรกเป็นลูกที่สามในท้อง ครับลูก ลูกตัวล่าสุดก็คือขายไปแล้วครับเนี่ยเป็นลูกตัวเมียด้วยตัวล่าสุด นี่ครับ ท้องก็สิบเดือน เตรียมผักอีเลิศไว้เลยนะซื้อผักอีเลิศไว้เลยเตรียม เตรียมครับหาง หางก็ใช้ได้ยาว ครับนี่นี่นี่ดูดูดูอ่า ครับประกันตำหนิทุกอย่างดูดูท้อง ดูอ่าจิ้มดูนมโดยเฉพาะนมครับอ่ะผมซูมให้ดูก็ได้ ใหญ่ น้ำนมเยอะแน่ครับควายตัวนี้ไม่ต้องห่วง ครับ อ่ะนี่ครับ นี่ท้าย ดูท้ายครับอ่ะให้ดูท้าย อู้ ครับ เพชรภูผาท้องกับเพชรภูผา อ่ะดูข้าง ดูข้างอีกทีหนึ่ง อ่ะคุณตาลองจับบนดิย่างบนดิ เดินบนนี่อ่าเดินบนนิดหน่อยอ่ะครับคุณตาเดินให้ดู ประกันตำนี้ครับเดี๋ยวว่าจะเดินไม่สวยครับอ่านี่ได้เดินแคบๆก็ได้ครับ อ่ะสวยมากครับสวยมากตัวนี้ประกันตำหนิทุกอย่าง ท้องสิบเดือน เดือนกันยาก็จะคลอด ดูหน้าตาอัตลักษณ์ก็ครบครับนี่นี่นี่ ใหญ่มากตัวนี้สวยชอบผมชอบชอบมากตัวนี้ เดี๋ยวผ่านมานิดนิดนี่ กำหนดคลอดก็ประมาณเดือนกันยาครับ กลางกลางเดือน ยี่สิบสองนะเลยกลางเดือนไปนิดนึง ควายสามารถคลอดได้ทั้งหมดครับเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเผลอๆอาทิตย์หน้าก็คลอดได้ครับเนี่ย เอาเตรียมผักอีเลิศไปเลยใครต้องการตัวนี้นะครับ อันนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งร้อยคะแนนนะครับหนึ่งแสนถ้วน ครับนี่เปิดไว้หนึ่งแสนถ้วนตัวนี้ นี่ครับอ่างลึก ดูแค่ท้องดูท้องครับดูท้องนี่โอ้ย ดูครับดู ร้อยสามสิบเจ็ด ครับท้องใหญ่มาก ท้องกับเพชรภูผา เอาครับใครสนใจ ตัวแรกหรือว่าตัวที่สองนะครับ ก็สามารถโทรมา ครับ สอบถามคุณตาเจริญได้ครับอยู่แถวบ้านอยู่แถวบ้านนาทรายครับ ของหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ขึ้นหล่มสักเนาะบ่เป็นลมเก่าเนาะคุณตา โอ้ลมเก่าโอ้ขออภัยครับ ขึ้นอยู่อำเภอลมเก่าครับ ไม่ใช่หล่มสักนะครับเอ่อแก้ไขข้อมูลตัวแรกเหมือนกันครับ บ้านนาทรายนะครับอยู่ลมเก่าอยู่ลมเก่าไม่ใช่ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้เป็น เป็นตัวที่สามไม่ใช่ตัวเรียกว่าเป็นโคมล่ะเพราะว่ามีลูกด้วยตัวนี้ครับ ยกก็ได้แยกก็ได้ นะครับยกก็ได้แยกก็ได้ น่าจะใหญ่น่าจะเขานี่แบบโอ้ไปแสดงหนังได้เลยรุ่นคาราบาว อายุก็น่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละ ก็ประมาณลูกก็นู่นหนึ่งผมนับเขาดูประมาณห้าหกตัวแล้วครับเนี่ยลูกอะ น่ะหกในท้องเห็นไหมครับอ่าประมาณหกในท้อง ก็อายุก็เยอะอยู่แต่ว่าก็ให้ลูกดีนะครับนี่ครับ ลูกนี่เป็นลูกเจ้าซันครับนะ ลูกลูกเจ้าซันมีใบมีหลอดครบนะครับ มา โอ้ในท้องก็บิ๊กบุรีรัมย์อีกเอา ท้องหกเดือน ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่างความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ ครับ นี่ครับ เราเปิดยกก็ได้แยกก็ได้ แม่พันธุ์ครับแม่ตัวนี้ เราเปิดไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบหรือว่าหนึ่งแสนสามหมื่นครับ ส่วนลูกก็เปิดไว้ที่ยี่สิบสามคะแนน สองหมื่นกับสามพัน ครับ ถ้ารวมกันก็ เรียกว่าลดได้นิดหน่อยนะครับโทรมาสอบถามแล้วก็มาต่อรองกับคุณตาเอาไปดูลูกก่อน ลูกเจ้าสันด้วยครับนะ ลูกเจ้าสัน เจ้าสันนี่ให้ลูกดีนะครับ ความสูงของลูกก็ประมาณร้อยยี่สิบกว่าๆประมาณโดยประมาณ ดูแม่ แม่ อ่างครับตัวนี้อ่าง อ่างที่สุดเลย พอๆกันครับทั้งสามตัวแต่ว่าตัวแรกก็จะสดหน่อย อ่าครับนี่ อ่ะ ไปดูท้ายโอ้โอ้ตาย ลูกลูกเขาค่อนข้างจะดื้อหน่อยครับกำลังเล่นครับอ่านี่ ท้าย อืมนี่ครับ หางดีครับหางดี นมดีทุกตัว สีเต้า ขาแข้งขาฐานดี ขาใหญ่ครับตัวนี้ขาใหญ่ เออ อู้นม ผมว่านมตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับดูครับ เป็นการ เก็บน้ำนมอย่างดีเลยแหละ น่ะ น่าจะเก่งกว่าทุกตัวเพราะว่าผมดูแล้วเห็นเห็นเต้านมเห็นที่เก็บน้ำนมแล้วครับ ท้องหกเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ด เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นครับส่วนลูก ส่วนลูกนะครับตัวนี้แหละเนี่ยดื้อๆเนี่ยกำลังดื้อ เป็นลูกเจ้าซัน ครับเปิดไว้ยี่สิบสามครับ สองหมื่นสามพัน ถ้าซื้อยกก็ลดได้ครับแยกก็โทรมาสอบถามคุณตานะครับว่าลดได้เท่าไหร่ เบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปครับ เอาทวนอีกรอบครับ ท้อง หกเดือน สูงร้อยสามสิบเจ็ด ลูกที่ห้าในท้องเป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์ แชมป์และแกรนด์แชมป์ในยุคปัจจุบันครับกำลังฮอตฮิต ส่วนลูกชายตัวนี้เดินมาหาผมนี่ครับเนี่ยลูกเจ้าซัน อายุประมาณ เท่าไหร่แล้วเนี่ย กี่เดือน แปดเก้าเดือนอ่าประมาณนี้ประมาณแปดเดือน ครับแปดเดือนกว่าๆครับลูกเจ้าซัน สูงร้อยยี่สิบกว่าๆอ่ะโอเคครับ ใครสนใจตัวไหนโคมไหนก็สามารถโทรมาสอบถามอ่าคุณตาเจริญได้ครับ ผมรองเดี่ยวจากตาโขนเร็คคอร์ดนะครับวันนี้ก็เปิดสามโคมนะครับที่บ้านนาทรายที่ลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ ขอขอบคุณนะครับคุณตานะครับที่ให้เข้ามาเปิด ราคานะครับควายบ้านๆปกติ ฟาร์มใหญ่ๆก็ไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราผมก็จะอยู่แบบนี้แหละนะอยู่กับรากหญ้าอยู่กับเกษตรกรนะครับช่วยสนับสนุน ถ่ายทำ เพื่อให้ เกษตรกรนะครับได้ขายควายในราคาที่อัพขึ้นมาจากควายราคาเนื้อเป็นราคาสายพัฒนา ครับ เราต้องหนีสาย ราคาเนื้อให้ได้นะครับโดยการผสมพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆ ลูกก็จะออกมาใหญ่เผลอๆฟุกก็อาจจะเป็นควายเงินล้านได้นะครับโอเคโอเคครับผมรองเดี่ยวจากตาโขนเร็คคอร์ด หรืออ่า YouTube นะครับช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด ส่วน Facebook สามารถติดตามได้คือตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับผม วันนี้สวัสดีครับ